สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องของชาวไทยดำนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่ หลายคนในไทยอาจจะคุ้นชื่อลาวซ่ง หรือไทยทรงดำมากกว่า
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจมากนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาคือใครมาจากไหนกันแน่
ครับ แล้วเส้นทางเขาเป็นยังไงกว่าจะมาถึงสยามเมื่อสัก200 กว่าปีก่อน
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายส่วนนะคะ ทั้งงานศึกษาทางประวัติศาสตร์ แล้วก็มีที่น่าสนใจมากๆ คือข้อมูลภาคสนามเลย จากช่องประวัติศาสตร์นอกตำราที่เขาลงไปถึงถิ่นเดิมในเวียดนามเลยค่ะ
โห ดีเลยครับ งั้นเราจะได้เข้าใจรากเหง้า การเดินทางแล้วก็อัตลักษณ์ของชาวไทยดำกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะชื่อเรียกนี่แหละค่ะไทยทรงดำเนี่ยมันมีที่มาที่ไปผูกกับประวัติศาสตร์ใหญ่ ๆ ในภูมิภาคนี้เลย
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่ต้นกำเนิดกันเลย ถิ่นฐานเดิมเขาอยู่แถวเวียดนามตอนเหนือใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีเมืองสำคัญตามตำนานคือเมืองลอ ปัจจุบันก็น่าจะคือเมืองเงียโหล
เมืองลอ
ค่ะ แล้วต่อมาก็มีศูนย์กลางสำคัญอีกที่คือเมืองแทง หรือที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันว่าเดียนเบียนฟูนั่นเองค่ะ
อ๋อ เดียนเบียนฟูนี่เอง
ค่ะ ส่วนตำนานกำเนิดเขาก็น่าสนใจนะคะ มีความเชื่อว่ามาจากน้ำเต้า ซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆ กับตำนานกำเนิดของหลายกลุ่มชาติพันธุ์แถวอุษาคเนย์เลย
ครับครับ เคยได้ยินอยู่
แล้วก็นับถือพญาแทน ซึ่งก็คือความเชื่อเรื่องแท้น เรื่องผีฟ้าที่พบในกลุ่มไทยหลาย ๆ กลุ่ม ผู้นำคนแรกตามตำนานชื่อเทาล่อ เป็นคนตั้งเมืองลอ
เท้าล่อ
ค่ะ แล้วก็มีลูกชายคนสุดท้อง ชื่อปู่เจ้าหลานเจือง คนนี้แหละค่ะที่เชื่อว่าเป็นผู้สร้างเมืองแทง
เข้าใจครับ แล้วเรื่องภาษาล่ะครับ เขาก็พูดภาษาในตระกูลไทยกระไดเหมือนเรา
ใช่ค่ะ ก็เป็นเครือญาติทางภาษากับภาษาไทย ภาษาลาว แล้วก็ภาษาไทยอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้ ส่วนวิถีชีวิตดั้งเดิมเขาก็แน่นอนค่ะ เก่งเรื่องเกษตรตันทำนาเป็นหลักเลย
ทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญก็น่าจะเป็นตอนอพยพเข้าสยาม
ใช่เลยค่ะ ครั้งแรกสุดที่มีบันทึกไว้ชัดเจนคือพศ 2322 ตรงกับสมัยธนบุรีพอดี
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ต้องเข้าใจบริบทนิดนึงนะคะว่า เป็นแนวปฏิบัติปกติของรัฐจาริตโบราณสมัยนั้นเลย
ครับครับการกวาดต้อนคน
ใช่ค่ะ คืออำนาจรัฐสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันแค่ที่ดินอย่างเดียว แต่สำคัญมากคือเรื่องกำลังคน การได้คนมาเพิ่มก็เหมือนได้ทรัพยากรเพิ่มบารมีก็เพิ่มตามไปด้วย
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองให้ภาพชัดเลยครับ แล้วการกวาดต้อนนี่มีแค่ครั้งเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ เกิดขึ้นอีกหลายระลอกเลย โดยเฉพาะช่วงต้นต้นรัตนโกสินทร์ เวลาสยามส่งทัพไปแถบลาว หัวพันหรือ 12 จุไทย ขากลับก็จะ นำผู้คนกลับมาด้วยเสมอ
แล้วมาตั้งถิ่นฐานที่ไหนกันครับแรก
ครั้งแรก ๆ เลยเนี่ยมาอยู่ที่เพชรบุรีค่ะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ กระจายไปตามจังหวัดอื่น
ๆ แล้วชื่อลาวซ่งหรือลาวทรงดำนี้มาจากไหนครับ
ๆ ก็อาจจะเพราะเส้นทางอพยพเขาผ่านลาวมา คนสยามเลยอาจจะเรียกรวมๆไปก่อนว่ากลุ่มลาวอะไรทำนองนั้นนะคะ ส่วนคำว่าตัวทรงดำเนี่ยค่อนข้างชัด
ครับ
มาจากคำว่าทรงที่แปลว่ากางเกงในในภาษาไทยดำค่ะ แล้วผู้ชายเขานิยมใส่กางเกงสีดำก็เลยเป็นที่มาของชื่อไทยทรงดำหรือลาวทรงดำแล้วก็เพี้ยนมาเป็นลาวทรงอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่เมืองแทงหน่อยครับ เมืองนี้มีความสำคัญยังไงในภูมิภาคต่อมาครับ
เมืองแทงในกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของดินแดนที่เรียกว่า 12 จุไทยค่ะ
12 จุไทย
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบอาณาจักรใหญ่โตนะครับ แต่เป็นกลุ่มเมืองเล็กๆ ของชาวไทยที่รวมตัวกันแบบหลวมๆ คล้ายๆ สมาพันธรัฐมากกว่า
ค่ะ
แล้วตำแหน่งที่ตั้งล่ะครับ
ตรงนี้สำคัญเลยค่ะ คือมันอยู่กึ่งกลางมากๆ ระหว่างหลวงพระบางทางตะวันตก กับเวียดนามทางตะวันออก ทำให้เมืองแทงกับ 12 จุไทยเนี่ยต้องพยายามสร้างสมดุลอำนาจตลอดเวลา ได้รับอิทธิพลจากทั้งสองฝั่งเลย แล้วต่อมาสยามก็เข้ามามีบทบาทด้วย
อิทธิพลสยามเข้ามาช่วงไหนที่ชัดเจนครับ
ชัดเจนมากๆ ก็คือสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ตอนนั้นสยามส่งกองทัพไปปราบฮ่อนำโดยเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีไปถึงเมืองแทงเลย ทำให้อิทธิพลสยามในแถบนั้นเข้มแข็งขึ้นมาก
แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มหาอำนาจตะวันตกเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ฝรั่งเศสกำลังขยายอิทธิพลในอินโดจีน ก็เลยเกิดการเผชิญหน้ากับสยามเรื่องเขตแดนแถวๆเมืองแทงนี่ล่ะค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็อย่างที่ทราบกัน คือมีการทำสัญญากำหนดเขตแดนกัน ทำให้ดินแดน 12 จุดไทย รวมทั้งเมืองแทงด้วย กลายเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศส หรือก็คือเวียดนามในปัจจุบัน
แล้วเมืองแทงหรือเดียนบินฟูก็กลายเป็นสมรภูมิสำคัญในประวัติศาสตร์โลกต่อมา
ใช่เลยค่ะ ยุทธการเดียนเบนฟู พศ 2497 ที่กองทัพเวียดมินเอาชนะฝรั่งเศสได้ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการต่อสู้เพื่อเอกราช การปลดแอกอาณานิคมทั่วโลกเลยก็ว่าได้
ที่เรารู้จักกันดีในประวัติศาสตร์สงครามเวียดนาม
ค่ะ แต่สำหรับชาวไทยดำแล้วเนี่ย พื้นที่เดียนบินฟูมันมีความหมายที่ซ้อนทับลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกนะคะ
ยังไงครับ
คือบริเวณเนิน A1 ที่ในการรบเดียนเบียนฟูเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนี่ย ทางเวียดนามเขาเรียกว่าป้อมหลานเจือง ซึ่งชาวไทยดำเชื่อว่าตรงนั้นคือที่ฝังศพของบรรพบุรุษเขา คือปู่เจ้าหลานเจือง ผู้สร้างเมืองแท้ง
โห ทับซ้อนกันจริง
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นทั้งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในการสร้างชาติเวียดนามสมัยใหม่ด้วย ประวัติศาสตร์มันทับซ้อนกันอยู่บนพื้นที่เดียวกันเลย
ๆ น่าทึ่งมากครับ แล้วหลังสงครามเดียนเบียนฟูล่ะครับ ชีวิตชาวไทยดำเป็นยังไงต่อ
ก็เกิดการพลัดถิ่นครั้งใหญ่อีกระลอกค่ะ ชาวไทยดำจำนวนมากเป็นหมื่นๆคนที่ไม่ได้เข้าร่วมกับฝ่ายเวียดมิน หรือไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองใหม่ ก็ต้องอพยพหนีภัย
หนีไปไหนกันครับ
ส่วนใหญ่ก็เข้าไปทางเวียดนามใต้แล้วก็ข้ามไปลาวค่ะ โดยเฉพาะที่หลวงพระบาง เชียงขวางแล้วก็เวียงจันทร์
ความรู้สึกของการพลัดพรากครั้งใหญ่นี้ มีบันทึกไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะชัดเจนมากในบทเพลงลาวเพลงหนึ่งที่ดังข้ามมาถึงฝั่งไทยด้วยนะคะ ช่วงประมาณปีพศ 2513ถึง14
เพลงอะไรครับ
เพลงไทยดำลำพันค่ะ เนื้อหามันสะท้อนความโศกเศร้าของการต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมานานถึง 15 ปี ซึ่งถ้านับย้อนจากปีที่เพลงแต่งเนี่ย มันก็จะตรงกับช่วงหลังยุทธการเดียนเบียนฟูพอดีเลย
โห ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจตามเลยครับ
ค่ะ แล้วการเดินทางมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
อ้าวยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ เพราะว่าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในลาวเมื่อปี พศ 2518 ชาวไทยดำจำนวนมากที่ลี้ภัยอยู่ในลาวตอนนั้นก็ต้องอพยพเข้าไทยอีกครั้ง
ครับ
แล้วจากไทยนี่แหละค่ะที่ส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งต่อไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่ 3 อย่างสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็อีกหลายประเทศเลย
ฟังดูเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ แล้วก็ผูกพันกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ในภูมิภาคนี้มาตลอดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือตั้งแต่การก่อร่างสร้างเมืองในเวียดนาม การถูกกวาดต้อนเข้ามาในสยามตามระบบรัฐจารีตโบราณ การตกอยู่ภายใต้อิทธิพลมหาอำนาจทั้งสยามทั้งฝรั่งเศส จนมาถึงการพลัดถิ่นครั้งใหญ่ ๆ หลังสงคราม หลังการปฏิวัติ มันทำให้ชาวไทยดำกลายเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกเลยในปัจจุบัน
แต่ก็ยังรักษาอัตลักษณ์บางอย่างไว้ได้
ค่ะ ก็ยังมีความพยายามรักษาวัฒนธรรม ภาษา ความเชื่อบางอย่างไว้อยู่ แม้จะอยู่ในบริบทที่แตกต่างกันไป
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เราได้ฉุกคิดต่อนะครับว่า การเดินทางที่ยาวนาน การปรับตัวของชาวไทยดำท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องเขตแดนอำนาจรัฐต่างๆ เนี่ย
อืม
มันสะท้อนความหมายของคำว่าบ้านเกิด หรือชาติพันธุ์ในโลกยุคปัจจุบันยังไงได้บ้าง ในวันที่ผู้คนอาจจะต้องเคลื่อนย้ายตลอดเวลา แล้วก็อาจจะต้องสร้างความหมายหรือนิยามตัวตนกันใหม่ ในบริบทที่มันต่างไปจากเดิมมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ